เอา กูจะได้กินข้าวแล้ว มา เอามอบทุนการศึกษาเร็ว
ตามมาคุณเลย ใกล้ๆนี่ มานี่เลยลูกมานี่นี่
ให้ 5,000 บาท
แล้วขออีกเพลงกับหนูร้องเพลงกันเลย ไปเชิญเดี๋ยวร้องเพลง
เอาใบบัวกับใบข้าวหอมไปด้วยไหมเนี่ย จะตามไปแล้วลูก
ไม่อย่าเดินผ่าน
เดี๋ยวขากลับแล้วมอบทุนการศึกษา
หลวงตาอยากรำให้หลวงตาดูอ่ะ
มึงไม่รำมาดีสุด
เอาหนู
เอาละกูจะกินข้าวแล้วมั้งมาไปเรามา สาย
หนูรำสวยเด้อ
สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ มาอยู่ด้วยกันนะครับที่กันทรลักษ์นะครับ ที่ศรีษะเกษนะครับก็เป็น เกียรตินิมนต์
เนี่ยเติมไนโตรเจนหรือลมธรรมดา
บนจุกธรรมดาอยู่จุกธรรมดาถ้าเรือเนี่ยเป็นไนโตรเจน นะครับ ก็ เป็น บ้านของ แม่ชีเหวียน นะครับ นิมนต์นะครับมาฉันเช้านะครับ เป็นจุดแรกของ คณะ นะครับของท่านหลวงตาสินทรัพย์ ก็มีครูบาชัย มีชีเจิ้นนะครับแล้วก็ เหล่าพระสงฆ์แล้วก็แม่ชีนะครับ เพิ่มเติมนะครับก็ กี่คันวันนี้1 2 3 4 คันนะครับ4 คัน4 คันรถนะครับ หลังจากฉันเช้าเสร็จนะครับที่บ้านแม่ชีเหวียนก็ จะเดินทางนะครับไปที่ กรุงเทพมหานครนะครับ ก็จะพยายามให้ไปถึงเร็วที่สุดนะครับเผื่อมีญาติธรรมนะครับที่อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับเผื่ออยาก เข้ามากราบนมัสการท่านหลวงตานะครับ นะครับก็เป็น อยากผมพาเข้าไปดู บรรยากาศ นะครับก่อนเพราะผมปักหมุดที่บ้านพี่หนึ่งไปแล้วนะครับคุณหนึ่งก็จะเป็นสถานที่ที่ รับรองคณะของท่านหลวงตานะครับ ถือเป็นสถานที่ที่จะเดินทางเข้ามาญาติโยมเดินทางเข้ามานะครับ กราบนมัสการท่านหลวงตานะครับก็ผมปักหมุดแผนที่ไว้แล้วนะครับ แม่แนน ที่นี่ชื่อหมู่บ้านอะไรนะ บ้านละลาย บ้านละลายตำบลอะไรคะ ตำบลละลาย อำเภอกันทรลักษ์ศรีสะเกษ นะครับบ้านละลายตำบลละลาย นะครับกันทรลักษ์นะครับ ศรีสะเกษตอนนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะของการประเคนแบบให้พระสงฆ์นะครับตักเองนะครับประเคนทั้งหมด
เราต้องตามช่าง
นะครับ
professional เลยนะ
อ๋อนี่นะครับ
เนี่ยค่ะ
ทีมกิ๊กก๊อกทีมนะครับ
เออ
เรามาตายแล้ว
เขาเรียกว่าอะไรนะ ทายาท พี่น็อตสืบทอดทายาท วันนี้นะคะวันเกิดของเรา
ก็ เมื่อคืนนะครับท่านหลวงตาพร้อมคณะเฉพาะของท่านหลวงตานะครับ พำนักที่อำเภอโพนทองนะครับเมื่อคืน ไม่มีใครทราบนะครับเมื่อคืนนี้ นะครับที่อำเภอโพนทอง เป็นบุญอย่างมากนะครับบ้านของผมเองนะครับได้ เป็นที่พักนะครับท่านหลวงตาแล้วก็คณะสงฆ์นะครับ ไปเซอร์ไพรส์นะครับคุณพ่อคุณแม่เมื่อคืนนี้นะครับ ก็หลังจาก ออกมาประมาณตี 3นะครับตี 3:30จากอำเภอโพนทองนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็มุ่งหน้ามาที่ กันทลักษ์ใช่ไหมครับ กันทรลักษ์นะครับ ศรีสะเกษของเรานะครับมาถึงก็ ประมาณ 6:30 เกือบ 7 โมงนะครับก็เดินทางมาประมาณ3 ชั่วโมง 3 4 5 6ประมาณ3 ชั่วโมงกว่า ประมาณ3 ชั่วโมง นะครับ หลังจาก ฉัน อาหารเช้าเสร็จนะครับก็ จะต้องเดินทางนะครับมุ่งหน้าไปที่กรุงเทพมหานครนะครับเดี๋ยวจะพยายามไปให้ถึงเร็วที่สุดนะครับ ไม่อยากไปถึงค่ำนะครับ ก็พี่น้องเรานะครับที่ อยู่กรุงเทพปริมณฑลนะครับก็ ให้เช็คแผนที่ ที่ผมปักหมุดไว้นะครับให้เราคลิกเพิ่มเติมนะครับก็จะมีเนื้อหา ตั้งแต่สถานที่รับกิจนิมนต์นะครับ แต่ในส่วนของเวลากับวันที่เนี่ย ก็ยังไม่สามารถลงได้นะครับจะอัปเดตให้นะครับเป็นระยะแบบนี้นะครับ ก็ นะครับท่านมหา นะครับ ก็ครูบาต้นนะครับ ครูบาต้นพระจรจัดนะครับ แล้วก็ครูบาชาย นะครับ กราบนมัสการท่านหลวงตาและชุดแม่ชีด้วยไหมครับก็ ด้วยไหมครับชุดแม่ชีไปด้วยไหมครับไปครับ ก็ แม่ชีเจิ้นนะครับแล้วก็ทีมแม่ชีอีกบางส่วนนะครับ ก็คือยาวนะครับ ถ้าไปกรุงเทพมหานครแล้วจากนั้นก็จะมุ่งลงไปภาคใต้นะครับก็คือ น่าจะเริ่มตั้งแต่ชุมพร ครับชุมพรผมก็ไล่เรียงไม่ได้นะครับจังหวัดแต่รู้ว่า ชุมพรสงขลาพังงาเกาะเต่าสุราษฎร์หาดใหญ่ ภูเก็ตลงไปถึงสงขลานะครับไกลนะครับ เกาะเต่ายังไปเลยนะครับ ก็ อาจจะมีเพิ่มเติมด้วยนะครับมีสุราษฎร์ มีเพิ่มเติมบางที่ก็ยังไม่ได้ลงนะครับเพราะว่าต้องรอ confirm อีกทีนะครับ นมัสการหลวงพ่อนิมนต์หลวงพ่อมาพิษณุโลกได้ครับ แต่ต้องมานิมนต์ที่วัดนะครับ ต้องมานิมนต์ที่วัดนะครับ ก็ที่กรุงเทพเนี่ยหลักๆก็จะ3จุดก่อนก็จะเป็นบ้านคุณหนึ่ง บริษัทนะครับเทคโน เมดิคอลนะครับ จำกัดมหาชนอีกที่หนึ่งอยู่ลาดพร้าว ช่วงลาดพร้าว91นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับแถวๆทางเลียบด่วนนะครับ แล้วก็ บ้านคุณบีนี่บ้านคุณบียังไม่ได้ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่า มีท่านอื่นเพิ่มหรือเปล่านะครับ หลักๆตามจุดก่อน ก็น่าจะพำนักอยู่ประมาณสัก3 วัน 4 วันนะครับประมาณการนะครับอาจจะ3 วันก่อนหรือ4 วัน ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็ฝากติดตามเดี๋ยวผมจะอัปเดต ไลฟ์สดให้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าเมื่อวานนะครับ ไปพลทองนะครับเมื่อวานไปพำนักที่พลทอง นะครับไม่ได้อัปเดต ฝนก็ตกหนักนะครับเมื่อวานนี้นะครับ นี่นะครับ แม่เป้ากับพ่อไข่ จากอุดรธานีนะครับก็ ไปด้วยกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่ของครูบาชัย นะครับร่วมเดินทาง ไปด้วยกันนะครับ นะครับ
จานก็ได้นะจานเพิ่ม
นะครับ
เขาสิประกาศแล้ว ใจใส่เขาสิบ่ให้ใส่แล้ว
ใจให้ดีกินเขาเปิดคือเขา
แม่ชีน้อย
ไปไม่ชีไป
แม่ชีก็มาเยอะ อะไรนะครับ ได้
แล้วเราตัก
ครับได้ครับหลวงตา นะครับคณะสงฆ์ ที่ไป ครั้งนี้นะครับเนี่ยครับ ก็ครูบาทีครูบาอัด ท่านมหานะครับ ครูบาต้น นะครับ ครูบาชายครูบาดลท่านหลวงตานะครับ2 3 4 7 รูปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพามาดู ส่วนของแม่ชีนะครับ ขอให้คณะสงฆ์ทุกรูปผู้ติดตามเดินทาง ไปโปรดสัตว์ในครั้งนี้ด้วยความปลอดภัยอ๋ออนุโมทนาครับขอบคุณมากๆนะครับ แม่ชีก็ นำโดย ท่านแม่ชีเจิ้นนะครับ ชีแอนชียา แม่ชื่ออะไรนะครับ ไม่ครับ แม่เงินนะ แม่เงินแม่เหวียนพี่นุช แม่อะไรนะครับ แม่เรนู แม่นุชนะครับ แม่รักแล้วก็ แม่อ้วน ตาหวานชีตาหวาน แล้วก็ชีน้อยนะครับชีน้อย แต่ก็ไม่ได้ไปทั้งหมดนะครับ ก็จะไปเป็นบางส่วน นะครับตอนนี้อยู่ที่ศรีสะเกษนะครับตอนนี้ อำเภอกันทะลัก กันทะละลักนะครับหรือกันทะลักนะครับ เป็นบ้านของ แม่ชีเหวียนเนี่ยนะครับแม่ชีเหวียนนะครับ ก็ นิมนต์ ทั้งคณะเรานะครับก่อนเดินทางนะครับ ครับก็รู้สึกว่าผมคาดการณ์ว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าเกือบ2 อาทิตย์นะครับ สำหรับการเดินทางครั้งนี้นะครับท่านหลวงตาจะไม่ได้อยู่ที่วัด นะครับก็คือจะเดินทาง นะครับทัวร์กรุงเทพมหานครแล้วก็ภาคใต้นะครับ ตลอดช่วงนี้นะครับ พี่น้องทางภาคใต้ก็ฝาก รอติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ลงไว้9สถานที่ไว้เป็นหลัก อาจจะเกินนั้นอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะพยายาม ถ่ายทอดอัปเดตนะครับ อยู่เรื่อยๆนะครับแจ้ง ให้พี่น้องเรานะครับทราบสำหรับเผื่อบางท่านนะครับที่ อยากมา กราบท่านหลวงตานะครับไม่ได้มีโอกาสมาที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็มีโทรเข้ามาเยอะอยู่นะครับแต่ว่าบางทีถ้าผมไม่ได้รับสายเนี่ยต้องขออภัยว่าผม ทำหน้าที่ขับรถนะครับ ขับรถด้วยนะครับ ขับรถด้วยนะครับ ก็ พระสงฆ์แล้วก็จีก็จะนั่ง ครับ เรียงตัวกัน
ตามไปเจ้าค่ะเพิ่นสิเชื่อมโค้งเหล็กกุฏิแล้วมื้อนี้แล้วก็
นะครับ นะครับ ก็
เดินทาง
ญาติ พี่น้องอะไรต่างๆนะครับ ก็มานะครับ กาญจนบุรีนะครับ กาญจนบุรีไม่น่าจะมี นิมนต์ทางโน้นนะครับ หลักๆเดี๋ยวผมแจ้งเส้นทางนะครับก็จะที่กรุงเทพมหานครก่อนนะครับประมาณ 3-4 วัน ที่ท่านหลวงตาอยู่นะครับ มีหลวงตามีครูบาชาย แม่ชีเจิ้นนะครับแล้วก็ คณะสงฆ์ แล้วก็คณะชีอีกบางส่วนนะครับ แล้วก็จะเดินทางลงไปที่ภาคใต้ นะครับจุดแรกน่าจะเป็นชุมพรนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นชุมพรก่อน
ประจวบ
ประจวบใช่ไหม
ใช่ประจวบบ้านเพื่อนหลวงตา
ประจวบกับชุมพรถึงที่ไหนก่อน
ประจวบ
ถ้างั้นก็เป็นประจวบก่อนนะครับ
หนึ่งคืน
ประจวบนะเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตเพิ่มนะ
ประจวบครับประจวบแล้วก็ไปชุมพรก็นอนที่
ครับ ประจวบแล้วก็ชุมพรนะครับเดี๋ยวผมไม่ได้มีประจวบอยู่ใน list ไม่มีประจวบเดี๋ยวจะลงประจวบไว้
ประจวบจากที่เพื่อนหลวงตาที่ขายรถเนี่ย
นะครับ อ๋อโอเค
นอนที่อื่น
ครับโอเคนะครับ ก็มีที่ประจวบ นะครับก็เพิ่งได้ข้อมูลเพิ่มเข้ามานะครับมีที่ประจวบ นะครับ เอาพาเข้าไป สอง ลมบัง นะครับ
เพื่อจะเรียนบ้านหลังซ้ำนี่ผมมันเหนื่อยเหนื่อยเนาะ
นะครับก็ เบื้องต้นก็ตามที่ได้ข้อมูลมาก็จะเป็น กรุงเทพมหานครแล้วก็ประจวบ
ชีวิตหนึ่งชีวิตนั่นนี่ก็ชีวิตก็อายุ
และชุมพรนะครับ
เพื่อที่มีบ้านอยู่
เดี๋ยวผมยังไม่ได้เพิ่มประจวบลงไปนะครับ นะครับ ไม่แน่ใจนะครับขากลับ นะครับก็ถ้าพี่น้องท่านไหนอยากที่จะนิมนต์ท่านหลวงตานะครับก็ ลองติดต่อเข้ามาเลยนะครับก็เดี๋ยวจะลองเช็คดูให้นะครับว่าสามารถ ไปที่ไหนได้บ้างนะครับ ก็ จะลองประสานงานให้นะครับเดี๋ยวประสานงานให้นะครับ ช่วงนี้ท่านหลวงตาก็ เดินทางลงไป นะครับ ทัวร์ภาคใต้นะครับ นะครับก็เป็นบ้าน ของแม่ชีเหวียนนะครับแม่ชีเหวียนเองก็อยู่ที่วัดนะครับ
อ้าวรับพร
รับพรด้วยกันครับรับพรด้วยกัน
ให้หลวงตาที่ให้พร เอา มันจะขังเนาะ ยะถาวะริวหาปูราปาริปุเรติสาคะรังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจฉันตุสัพเพปุเรตุสังกปายันโยปรรัสโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยยัจจันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวโนสุขังภะลังสา ธุ เอา เป็นบุญเป็นบุญ นะเป็นบุญเป็นหัวอกหัวใจ มันกะทิ เดี๋ยวจะคุยกันกินเขาอีก โอ้ยังมาร้อนหัวใจไหลเพราะอะไร แสดงว่าหิวเติบอยู่ ก็ไปจะเป็นบุญยังแก่เลย ฝีมือเลยว่ะ
แม่ขออภัยครับ ให้ถือกล้องให้หน่อยครับ
ทั้งอันเลยใช่ไหมคะ
แต่ก็
ไปข้างในที่เพจอยู่ที่โต
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้นะครับหลังจากที่ ท่านหลวงตาพร้อมคณะนะครับเดี๋ยวฉัน อาหารเสร็จ ก็คงจะต้องเดินทางนะครับ ไปที่ ตักไว้เผื่อหน่อยแล้วกัน กรุงเทพมหานครเลยนะครับเพราะว่า พยายามไม่อยากจะไปถึงค่ำมากนะครับเพราะว่า จะได้มีเวลานะครับให้ท่านหลวงตาได้พักผ่อน ตามอัธยาศัยนะครับ ได้ เอาทุกอย่างที่มีได้ไหมล่ะ ทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ที่บ้านคุณหนึ่งสามารถเข้าไปกราบได้นะครับก็ เบื้องต้นนะครับ คุณหนึ่งก็ได้แจ้งกับ ถ้าเป็นหมู่บ้านเนี่ยมันจะต้องผ่านรปภ.เข้มงวดก็เดี๋ยวให้แจ้งกับ ผมลงไว้บ้านเลขที่นะครับต้องหนึ่งต้องแจ้งบ้านเลขที่นะครับแล้วก็บอกว่ามาบ้านคุณหนึ่งนะครับมา ทำบุญนะครับ บอกว่ามาทำบุญที่บ้านคุณหนึ่งนะครับเดี๋ยวทางรปภ.เขาก็จะประสาน ให้เข้าในหมู่บ้านนะครับเพราะว่าหมู่บ้านก็จะเข้มงวด นะครับผมลงบ้านเลขที่ไว้นะครับก็แจ้งบ้านเลขที่นะครับแล้วก็ชื่อเจ้าของบ้านนะครับแล้วก็ วัตถุประสงค์ที่จะเข้ามาก็คือมาทำบุญนะครับ ก็แต่ถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรหาผมนะครับ แต่เดี๋ยวจะต้องรอให้ท่านหลวงตาไปถึงก่อนนะครับพอไปถึงปุ๊บผมก็จะไลฟ์สดแจ้งทันทีนะครับ บ้านคุณหนึ่งก็อยู่ในหมู่บ้านก็หลังใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมประมาณการน่าจะอยู่ประมาณ 3-4 วันนะครับ เพราะว่าน่าจะต้อง รับกิจนิมนต์ก็น่าจะที่ละวันหนึ่งไปที่หนึ่งนะครับ วันหนึ่งไปที่หนึ่งนะครับอีกวันหนึ่งก็จะพักอะไรอย่างนี้นะครับประมาณ 3-4 วันนะครับอยู่ที่กรุงเทพมหานคร นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้เดี๋ยวต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปตัก ข้าวปลาอาหารก่อนแล้วก็ ก็ต้องได้เดินทางต่อเพราะว่าผมเองก็ต้องเป็นผู้ขับ รถคันท่านหลวงตาด้วยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมนะครับ จุดที่2จากกรุงเทพมหานครก็จะเป็นประจวบนะครับประจวบแล้วชุมพรนะครับ ใช่ครับเบอร์ที่ให้ไปก็เป็นเบอร์ผมเองนะครับ 0839291932 นะครับให้พี่หนึ่งก็เข้ามานะครับ เนี่ยนะครับบ้านพี่หนึ่งก็อย่างที่ผมแจ้งนะครับก็บอกบ้านเลขที่ นะครับแล้วก็บอกว่ามาทำบุญนะครับที่บ้านคุณหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวคุณหนึ่งน่าจะพูดคุยกับทางรปภ.ทางหมู่บ้านไว้ให้อยู่นะครับ ก็เดินทางปลอดภัยทั้งคณะนะคะคุณน้อง นะครับขอบพระคุณมากนะครับ วันนี้ น่าจะบ่ายๆนะครับพี่หนึ่งนะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวจะพาเดินทางไป บ้านพี่หนึ่งนี่ก็พื้นที่กว้างขวางนะครับเป็น หมู่บ้านจัดสรรที่มีเนื้อที่เยอะนะครับ
ทายาได้เจียม
อ่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับต้องขอขอบพระคุณมาก ขอบพระคุณมากคุณสมบัติด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ